พอได้ลุ้นอยู่
วันนี้
เบื้องต้นผมให้2ตัวหมุน1 ครั้งคือ มีอยู่แค่4เลขอ่ะ มีแค่4เลขนะถูกตัวหนึ่งก็ถือว่าบุญนะ
อืมครับ
ไม่ได้ให้เยอะให้แค่นี้เฉพาะ2ตัวหมุน1 ครั้งไปหน้าเดียวเลย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ผมเดินทางไปหาลุงป๋องนะครับเพื่อจะให้ลุงป๋องเนาะ แปลปกฉลากลอตเตอรี่ให้นะครับ ที่เด็ดที่เด็ดนะครับวันนี้กับลุงป๋อง เพื่อจะให้ลุงป๋อง แปลปกฉลากลอตเตอรี่แล้วก็เปิดกรอบอาจารย์แม่ให้นะครับ ไปกันเลย
ปูตุนกระหม่อมนะครับบ้านเฮาเอิ้นปูแป้งอยู่แถวสารคาม
ปูทูลกระหม่อมผู้คิดสีบอกลุงป๋องเนี่ย
ปูพระเทพบอกถ้าปูทุนกระหม่อม
ไม่ใช่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะ
โอ้ปูพระเทพปูพระเทพ
บ้านลาวเฮาเอิ้นปูแป้ง
ปูแป้ง
ผมว่าก็เราว่าจะเลี้ยงพอดีเลย
ปูแป้งนะครับอยู่แถวสารคาม คนพบที่สารคามเนาะ
ครับ
ร้อยเอ็ดก็มีอยู่หนองพอกก็มี
อืม
แถวสกลไหนมันอยู่ตามหลืบหินนะ
ตามภูเขาหน่อย
ปูกระโดดเด่นแล้วละ8เลยจ้ะ8น่าจะมาอีกรอบเบื้องต้นถ้าไม่หลอกนะ8มาอีกรอบปู2ตัวต้องมา1ตัว8ต้องมาอีก1ตัว
ๆครับ
ก็ก้อนหินแล้วผมก็ตีเป็น9แล้วล่ะ ก้ามปู
ครับ
ก้อนหินไม่กล้า ไม่6ก็9ครับแต่พอดีมีก้ามปูด้วย2อัน
อืม
ก้ามปูด้วย2อันก็ น่าจะเป็น8นะเด่นแล้วแต่ ที่เขาไปทำที่ให้เราเห็นชัดคือคู่กับฟ้า มันเคยมีอยู่งวดหนึ่งที่คู่กับฟ้า5กับมาเป็น5อะไรน้องงวดนั้น58มั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
ฟ้าคู่กับอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ ออก58วันนั้น ฟ้านี่จะเป็นเลข5อยู่แล้วล่ะ ป่าก็8เนี่ยคง8คงน่าจะมาอีกรอบหนึ่ง มาแค่ตัวหนึ่งหรือมา2ตัวหรือเปล่าเบิ้ลหน้าหรือเปล่าแบบนี้นะ
อืมครับ
เป็นไปได้แล้วจะมี จุดเล็กๆน้อยๆคือปู1ตัวเขาโชว์ขาเกือบเต็มพิกัดแล้ว แต่อีก1ตัวเขาจะโชว์ขาแค่ฝ่ายเดียว
อืม
ฝ่ายเดียวคำว่าปูคือมี8ขาเนาะ2 ก้าม 8ขา
ปูแปด
ขาเขาจะมี4ขาแล้วนี่ก็โชว์ขาหนึ่งก็ผมเลยแปลไปตามนั้นเลย
ครับ
นะครับเบื้องต้นก็8ท้องฟ้าก็5มีปูอยู่ตัวหนึ่งโชว์4ขา
ปู
แล้วก็ก้ามปูผมก็ตีเป็น9ก็ได้เป็น6ก็ได้รวมกับก้อนหินเป็น9 9กับ6ตัวเดียวกันก็แล้วผมก็นั่งไล่ทางไปก็2ตัวบน1ทางก็น่าจะมีอยู่ประมาณ5เป้า4เป้า4เป้า4ตัวนะครับ อยู่ประมาณ4ตัว นะครับ
ครับ
4ตัวนะครับ
สี่ตัว
นี่เราแปล
ไหนดู นะ
อันนี้2ตัวหมุน1ครั้งนะพยายามหาซื้อลอตเตอรี่จ้ะ เดี๋ยวก็บนก็ว่ากันน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ละ ต้นก็ค้นเจออยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับตัวไหนเด่นก็ว่าไปนะครับใครจะเด่น ตรงที่ท้องฟ้าก็น่าจะเป็นท้องฟ้าน่าจะเด่นอยู่ประมาณนึง ท้องฟ้าอยู่บนแต่เวลาหวยออกมามันอยู่ข้างล่างอยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
ปูเด่น ก็จะเด่น ก้ามปูกับฟ้าหรือเปล่าหรือปูจะขึ้นบนปูน่าจะอยู่บนหรือเปล่าแบบนี้นะปูแปดน่าจะอยู่บนหรือเปล่าอยู่ประมาณนี้นะมีเขา นะครับ หรือเปล่าวันนี้
ไม่แน่เด้สิ
อ๋อครับ
น่าจะมาเบิ้ลเนาะ
เบิ้ลหน้านะ ตามสไตล์เบิ้ลหน้าก่อน แล้วก็จะโชว์เล็กน้อยโชว์น้อยให้ว่าขาปูทำไมเขาถึงไม่ให้ครบ นั่นแหละจะเป็นตัวเลขอยู่ประมาณนั้นตัวถัดมาคืออะไรแบบนี้
อืม
ถ้าออกเบิ้ลหน้าผมว่าน่าจะง่าย น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่อยู่ นะครับถ้าออกเบิ้ลหน้าง่ายมาก
ครับ
แต่ถ้าออก เป็น3ตัวก็ถือว่าไม่ยากนะกลุ่มนี้ถ้าเขาออกไม่หลอกนะผมว่าน่าจะเต็มๆนะ
อืมครับ
พอไปได้ พอได้ลุ้นอยู่วันนี้
พอได้ลุ้นงวดนี้
ถ้าเบื้องต้นผมให้2ตัวหมุน1ครั้งคือ มีอยู่แค่4เลขอ่ะ มีแค่4เลขนะถูกตัวหนึ่งก็ถือว่าบุญนะ
อืมครับ
ไม่ได้ให้เยอะให้แค่นี้เฉพาะ2ตัวหมุน1ครั้งไปหน้าเดียวเลย หรือใครจะกลับกันแล้วแต่ผมไม่รู้
สอง สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ไปหน้าเดียวหรือใครจะกลับกันแล้วแต่
ไปหน้าเดียว อืม
ส่วนตัวผมไม่ต้องไปหน้าเดียวเลย แต่มันก็เคยโดนเนาะวันนั้นก็ผมให้28มาออก82เนาะ
ครับ
<laughs> มันก็เคยพลาดมาอยู่
เออ
ก็อยู่ประมาณนี้ก็ คือทุกอย่างมันเป็น ไม่ใช่การคำนวณแต่มันเป็นการค้นหาความเป็นไปได้นะครับถามว่า เปอร์เซ็นต์จะสูงจะต่ำมันก็อยู่กับจังหวะที่เราจะหาว่าเจอไหมหรืออยู่ประมาณนี้ นะครับ ผมก็นั่งคิดไปหลายวันอยู่แล้วแต่เมื่อคืนก็โอเคก็ น่าจะมีเขานะ
ครับ
น่าจะมีเขาอยู่หรอกนะครับอยู่ประมาณนี้สุดขั้นมาแล้วก็หน้างวดนี้น่าจะปล่อยได้ประมาณนั้น
ครับ
นะครับก็ คงยังไม่มีอะไรมั้งงวดนี้เนาะ
ครับตัว
แปรปกเราก็ไปอันก็ให้ดูลอตเตอรี่ใบที่ผมให้ดูเนาะ
นี่ลอตเตอรี่ ครับ
เห็นตัวเลขไหมเนาะ นะครับ จ้าขอบคุณจ้าเหนื่อยเหมือนกันจ้า ตรงนี้นอนก็นอนนอกบ้านโดยยุง
อยู่ <laughs> ลุงป๋องทำบ้านใหม่
<laughs> ทางบ้านกำลังทำบ้านด้วย
อืม
นะกำลังทำบ้านด้วยก็เลย
ครับ
สุขภาพอาจจะแย่นิดหน่อยนะครับ ทั้งนอนก็ไม่ค่อยหลับเต็มที่ ผมว่าน่าจะโอเคแล้ววันนี้ผม ฝันเกี่ยวกับตำรวจนิดๆอยู่
อืมครับลุงป๋อง
เมื่อคืนฝันเกี่ยวกับบ้านด้วย
ครับ
ตำรวจมาที่บ้านด้วยผมว่าอะไรเนาะมันเดี๋ยวขอแปลความฝันตัวเองก่อนแปลให้แต่คนอื่นตัวเองยังแปลไม่ได้
ครับ
ขอจับประเด็นก่อนว่าเขาจะบ่งบอกอะไร
ครับ
ฝันเกี่ยวกับตำรวจมาบ้านเยอะมากเหมือนกัน
อืม
ประมาณสัก7-8 คนเนี่ยตำรวจมา
ครับไม่ใช่
สิ่งที่
เลขจะเข้าหรือเปล่าลุงป๋อง
น่ามีส่วนเดียวว่าจะออกบ้านเลขที่นายอาจารย์แม่ก็มีบ้านเลขที่
ครับ
มี54แต่53ไม่มีทดเอา 58
อ๋อ นี่เลขลุงป๋อง
54น่าจะมีแต่53ไม่ได้เขียน ใครจะเล่นทดลองไปก็บ้านเลขที่ผม53 54เนาะ
ครับ
จะเกี่ยวหรือเปล่านี่ผมเด็กน่าจะเป็นงวดหน้านะบ้านเลขที่แต่ว่า ถ้าเกิดเขามาเล่นลูกผสมก็น่าสนอยู่
อืม
ตามสเต็ปที่ผมวางไว้ว่า ถ้าบ้านเลขที่มางวดหน้าโอเค จะลงตัวพอดีแต่ว่าถ้าเกิดเขาเล่นลูกผสม ถ้าดึงงวดหน้ากับงวดนี้ผสมกันนั่นแหละเป็นสิ่งที่ยากจะท้าทายมาก
ครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้ผมว่ามองประมาณนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเลขเข้าศูนย์ปีที่แล้วเข้าศูนย์มา2 งวดแล้ว งวดนี้อ่ะ003มา2 ปีซ้อน เป็นสิ่งน่าศูนย์น่าจะไปกองอยู่หลักหมื่นแล้วงวดนี้
ครับ
ศูนย์น่าจะไปอยู่หลักหมื่น ท้ายนี่น่าจะออกสูงนิดหน่อยผมว่า สูงเลยอะอยู่ประมาณนี้เลขสูงเลขบนน่ะน่าจะเป็นประมาณนี้นะ เลขล่างเดี๋ยวก็ตามที่ผมพูดนะอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะฝันเห็นช้าง761ได้ไหม ช้างปกติก็19นะมีเขาอยู่นะเพราะว่าที่ผมพูดนิยมใส่บันไดนะ91ได้เดี๋ยวท้าย191 91ได้ไหมได้ ไม่91ก็29อะไรอยู่แบบนี้ได้นะผมโยงใส่บันไดนะ
ครับ
แน่แนวทางให้ อ๋อส่วนตัวผมก็เท่าที่เห็นนะผมชอบตัวไหนแล้วผมจัดไปแล้วล่ะ จัดหนักไปแล้ว
นี่ 142465
นะ
142465
กลับหัวก็เป็น695นะจะถือว่าเป็นตัวเดียวกัน
อ๋อถ้ากลับหัวก็ 695
ตัวทุกผมจัดหนักบ่นี่
ก็ประมาณหนึ่งจ้ะ
โอ้ 465ประมาณหนึ่ง
อืม
พอได้ค่าประตู
ประมาณหนัก
<laughs> ช่วงนี้ยกบ้านใหม่ด้วย
โอ้โห ทุนเยอะทุนเยอะ
<laughs> ลุงป๋อง
ให้ทุนเยอะเลย นะครับ
<laughs> ดีดน้ำหนีน้ำ <laughs>
ฝันจระเข้กินปลาเหรอ778หรือเปล่าเป็นไปได้อยู่นะ
ดีดบ้านหนีน้ำ ครับ
ก็เพี้ยนแต้มเดียวถ้า8มาก็รูด8น่าจะพอได้อยู่แก้กัน แก้เหงาไปได้อยู่งวดสำหรับงวดนี้8อาจจะมาอีกรอบอ่ะ อาจารย์ป๋องฝันเห็นต้นไม้สูงกลัวจะหักมาโดนศีรษะพอแงนขึ้นไปเห็นต้นไม้สูงเป็นขดเป็นเลข9เลยตื่นจากเบื้องต้นก็8998ไปก่อน ก็อยู่ในเป้าไอ้เราอะ
อืม
คือถ้า8ยังดื้อมา หรือ9ยังโผล่มาของหลักแสนมาอีกก็ถือว่าเข้าอยู่ ต้นไม้ผมจะตีเป็น8ถ้าขดเป็นเลข9ก็อยู่ประมาณนั้น89 86ตัวเดียวกัน
ครับ
ก็อยู่ในอาจารย์แม่หมดถือว่าง่ายหลายงวดแล้ว วันนี้ปูมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาโชว์ขาข้างสี่ขา ลุ้นให้มาเหอะ
ปูก็แปด
ปู
ปู
มันต้องครับสังเกตปูนะ
ขาข้างสี่ขา
82ว่าปูเนี่ยไหมปูสองตัว
ปูนี่เข้ากรรมไง
ก็ได้ 82 ก็ได้ถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่ปูถ้าออก88หรือ82ก็ถือว่าเป็นโจทย์ง่าย
ฮะ ครับปูสองตัวเนี่ยเนาะ
จะประมาณนั้นถ้าออกแบบนั้นก็ถือว่าง่ายมาก สบายดีไหมครับลุงครับขอเต็มๆนะน่าจะจัดเต็มนะผมก็อยากถูกเหมือนกัน อยากได้ทุนสร้างบ้านเหมือนกัน จะได้งวดที่แล้วออก30
<laughs>
อ๋อฝันว่ามี เอาลอตเตอรี่ไว้ใต้หมอนฝันว่ามีคนเอาน้อยหน่ามาฝากให้ค่ะลุงน่าจะถูกหวยแล้วล่ะ นะฝันได้ผลไม้สุกน่ามีโชคมีลาภถือว่าถ้าได้ของถือว่าดี นะครับ โอเคสุดท้ายนี่ก็น่าจะให้ยืนยันอาจารย์แม่อีกรอบเนาะ
ยืนยันอีกรอบหนึ่งครับผม
อีกรอบนะครับ
นี่ครับ
ครับผมหนึ่งครั้ง
จดเลย
ชอบกระจัดนะ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งมี
เป็นเรื่องง่าย ไปหน้าเดียวเลยจ้ะ
8 6 6 5 6 1 8 5
แล้วก็อยู่ในวงกลมอาจารย์แม่
ครับ
จับเอาเนาะ
จับเอา
ครับถูกแน่นอนเนี่ยนั้นอยู่ในนั้นน่ะ
อ๋อผอมไปนอนไม่ค่อยอิ่มนะ <laughs> ผมผอมไปนิดเหรอ ต้องจังสังเกตจริงผมอาจจะผอมไปนิดอาจจะ นอนไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ช่วงนี้นอนนอกบ้านคือนอนที่โรงรถเขากำลังทำบ้าน ตื่นบ่อย เอานะทนไป นะโอเคนะครับน่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับ
ฝันได้ตกปลาใหญ่บางคนก็เอาซื้อหวยไปถูกแล้วจับประมาณนี้เนาะโอเค30 นาทีเต็มนะสำหรับวันนี้ก็
ครับทิ้งท้ายทิ้งท้าย
อีกรอบให้ดูอีกรอบเอาอีกรอบหนึ่งทิ้งท้ายรอบที่3แล้ว
<laughs> ทิ้งท้ายหมุนสองครั้ง
ย้ำรอบที่ 4ที่ 5แล้ว
โอ้ หมุน
ครับ
สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง จับไว้จับไว้
สำหรับคนที่ฝันก็แปลมาจูนใส่กับกลุ่มอาจารย์แม่น่าจะเข้านะครับพยายามแปลเข้าให้ได้
ครับ
แล้วก็จะถูกนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นะขนาดนี้ก่อนเนาะสำหรับวันนี้
ครับลุงป๋อง
น่าจะตามน่าจะมีอีกสักคลิปอยู่
ครับ
มาดูก่อน3ตัวมาถ้าเขาบังคับให้เราปล่อยก็ บังคับให้เราถูกก็น่าจะมานะงวดนี้น่าจะมานะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้เนาะ
ครับลุงป๋องลาเลยก็ได้ครับขอบคุณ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 ลุงป๋องนะครับผม
โอเคจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกคน โอเคจ้ะ
สวัสดีครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ